มาทดลองที่นี่เลยนะครับ
อืม
วันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยอาจารย์อันนะฮะเดี๋ยวเราจะ
อืม
อ๋อได้ค่ะ
เย้อาจารย์นันสุดท้าย
อาจารย์อันปิดท้ายนะอาจารย์อัน
ได้ค่ะ
<laughs> กดดันมากเลยอาจารย์
นะสู้ๆนะครับโอเคนะฮะ
กดดัน แสงพอไหมอาจารย์เอาแสงมา <laughs> ตื่นเต้น
แป๊บหนึ่งครับ
ครับ
มาแวว ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องรอ ญาติพี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะ ช่วยกัน คอมเมนต์นะครับขณะนี้ครับใช่ครับขณะนี้ก็ มีเสียงหัวแล้วครับท่านอาจารย์ที่อยู่ข้างนอกต้องปิดไมโครโฟนของท่านคนหนึ่งครับออนน้อง
เดี๋ยวต้องปิดไหม
ออนต้องปิดนะครับไม่เป็นไรครับสักครู่ครับ
ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคน
อ่าอ่า
สวัสดียามบ่ายนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆรามคำแหงทุกคน นะครับ
เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ เหลือกี่ท่านก็แล้วแต่ก็เราก็จะไปกันให้สุดหยุดกันที่หมดทุกคนนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับทานข้าวอิ่มไหมครับทุกๆคนอาจารย์เป็นไงบ้างครับทานข้าวอิ่มไหม
เรียบร้อยมีความสุขดีครับคุณพรพรหมก็ยังเตรียมตัวที่จะเข้าวัดเป็นพุทธมามกะเหมือนเดิมนะฮะ
โอเค <laughs>
ฉากหลังนี่มันจะต้องมีอะไรสะท้อน
ตื่นเต้นกันจริงๆครับ
ย้ำกันดีจังนะครับ
เป็นครั้งแรกนะครับอาจารย์ตื่นเต้นมาก
เดี๋ยวรออาจารย์ โอเคนะฮะ
อืม
เยี่ยมเลยนะฮะอย่ากังวลใจครับทุกคนมีดีในแบบของตนเองเชื่อมั่นอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ Account MC เข้ามาแล้วนะฮะ
ครับ
เดี๋ยว Account MC จะกด Record เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะอ้าวยินดีจังนะน้องพัฒนศักดิ์ยังอยู่นะ
ครับ เย่มาแล้ว
นะฮะ อาจารย์สุวรรณานิ่ง
มีใครอีกไหม
โอเคนะเดี๋ยวรอสัก1นาทีนะครับ1นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะครับ
ครับ
ก็ คุณหนึ่งนนทรีนะฮะคุณหนึ่งนนทรีนะครับเดี๋ยวคุณหนึ่งจะได้มีโอกาสแนะนำตัวเองนะเราจะไม่แนะนำก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะจดประเด็นเอาไว้นะฮะมีชื่อครบเลยนะ
ครับ ครับ
รายคนนะ
ฝากชาไว้ที่น้องแอนนะคะ เดี๋ยวฝากชาไว้ที่น้องแอนนะพี่หลาน ชาที่เรา
นะครับมีเต้นนะครับน้องหนึ่งครับ participant mute all ครับไวๆครับ
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับอาจารย์
participant mute all ครับ participant mute all โอเคครับ
อ๋อ อ่ะ
เริ่มแล้วพี่หลานเริ่มแล้ว
ได้ไหมครับอาจารย์ <laughs> ตื่นเต้น
ได้ครับ หนึ่งครับหนึ่งเข้าไปที่ participant แล้วกด
ครับ
mute all เสียงทุกคนจะถูกตัดไป
ครับเดี๋ยวนะครับอาจารย์
participant mute all
participant เอ๊ะมันมาซูมหรือเปล่าเนี่ยผมเปิดหน้าถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ เปิดหน้าถูกครับเปิดหน้าถูกครับกด
ถูกค่ะ
mute all ครับ participant mute all จะได้ฝึกปิดเสียงทุกคน
mute all แป๊บหนึ่งครับอาจารย์
สักครู่ครับเราจิ้มเลยครับแถบข้างล่าง
เอ๊ะ participant mute all ครับ
จิ้ม mute all เลยครับ
โอเค yes ได้ยินไหมครับอาจารย์ทุกคนนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น ครับ
หนึ่งเริ่มเลยครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมหาวิทยาลัยรามคำแหงทุกคนนะครับผมก่อนอื่นผมจะแนะนำตัวนะครับ แล้วก็ ดูรูปนะครับ นะครับ เอ๊ะทำไมไม่ขึ้นเอ่ย ครับ สวัสดีครับผมพงศักดิ์พึ่งแก้วนะครับ ชื่อหนึ่งนะครับ จบจากคณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาสื่อสารมวลชนนะครับ ไม่ต้องบอกปีนะครับ หลายสิบก็รุ่นรหัสรุ่น 33 นะครับ ผมเอง จะแนะนำตัวนะครับประวัติการศึกษานะครับ ผมเองจบระดับปริญญาตรีก็คือศิลปศาสตร์บัณฑิตศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ จิตวิทยาการและการแนะแนว คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ แล้วก็ศิลปศาสตร์บัณฑิตสื่อสารมวลชน คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับของเรานี่เองนะครับ รุ่นที่ 33 แล้วก็จบจากศิลปศาสตร์บัณฑิตไทยคดีศึกษา คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช แล้วก็ศิลปศาสตร์ศึกษาศาสตร์บัณฑิต การศึกษานอกระบบ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช แล้วก็ปริญญาโทนะครับ ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต จิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนว คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็จบหลายหลายสถาบันนะครับ ก็ มีความภาคภูมิใจที่เราได้เรียนใน MC ของรามคำแหงของเรานี้นะครับ ก็คือว่า อันดับแรกก็คือเราเป็นลูกพ่อขุนรามคำแหง เราต้องมีความอดทน การเอาชนะใจตน แล้วก็เรื่องของการเรียน การควบคุมตนเอง และวินัยในการเรียน หมายความว่ายังไง พวกเราเองเนี่ยนะครับ พวกลูกของ พ่อขุนรามคำแหงเองรู้อยู่ใช่ไหมครับ ว่าเวลาเรียนอ่ะ เรียนของเราเรียนก็คือเรียน ใครๆก็เรียนได้ ไม่มีชั้นเรียนมีชั้นเรียนให้เรียนแต่ หลายคนก็จะเข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้าง แต่ผมเองเนี่ยสมัยเรียน ปริญญาตรีนะครับ ก็คือจะต้องไปเรียนที่ RAM 2ครั้งนะครับ ก็คือจะนั่งรถเมล์จาก
ครับคุณหนึ่งครับ
RAM 1ไปเรียน RAM 2นะครับยินไหมครับอาจารย์
คุณหนึ่งครับผมกด pause ไว้ครับกด
ครับ
pause ไว้ครับเรียนที่ RAM 2นะครับกด participant แล้วกดรับคนเข้ามาเพิ่มครับ
ครับ อ๋อใช่ครับครับ
participant กดรับคนเข้ามาเพิ่มครับนี่คือปัจจัยที่เราจะต้องควบคุมให้ได้ด้วยครับ participant กด
ครับ โอเค
admit all ตึงตึง
โอเค
ตึงเรียบร้อยครับ
ครับ อีกคนไหมครับอาจารย์โอเค
รับให้ครบเลยครับ admit all เลยครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับ ต่อนะครับ ทำไมของผมรูปมันไม่ขึ้นอาจารย์
ขึ้นครับปกติครับลุยเลยครับ
โอเค
RAM 2ครับ
RAM 2นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าจริงๆการเรียนในมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีอิสระ เสรีนะครับ ที่จะเรียน ซึ่งตัวจะบอกเองว่าตัวผมเองเนี่ยเรียนทั้ง มหาวิทยาลัยก็คือในประเทศไทยจะ เกริ่นนำว่ามี3ระบบ ก็คือมหาวิทยาลัยปิด มหาวิทยาลัยเปิด และมหาวิทยาลัยตลาดวิชา มหาวิทยาลัยปิดก็คือผมก็ได้เรียนจบจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็คือมหาวิทยาลัยปิด ก็คือเหมือนกับ พี่ๆทุกคนก็คือเรียนอาจารย์ก็เหมือนกันนะครับจบจากธรรมศาสตร์จบจากม.กรุงเทพอะไรพวกนี้เป็นมหาวิทยาลัยปิดนะครับมหาวิทยาลัยตลาดวิชาก็คือมหาวิทยาลัยรามคำแหงอย่างของเราเองก็คือเรียนเนี่ยมหาวิทยาลัยก็คือเปิดเหมือนมีการช้อปปิ้งใครอยากเรียนวิชาไหนเรียนในสาขาไหนสนใจทางด้านไหนก็ไปเลือกเรียนแล้วก็ช็อปออกมาเก็บในหน่วยกิตของเราซึ่งจะแตกต่างกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชซึ่งมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นมหาวิทยาลัยเปิด ซึ่งเปิดแล้วแต่จำกัดวิชาที่จำเป็นต้องเรียนถ้าสนใจอันไหนเรียนได้แต่จะไม่ได้ลงในทรานสคริปต์ซึ่งมีความแตกต่างกับรามคำแหงซึ่งรามคำแหงให้เก็บหน่วยกิตทุกหน่วยกิตที่เราเรียน นะครับแล้วก็ผมจะเข้าใจทางด้านนี้เพราะว่าจริงๆแล้วผมจบทางด้านการแนะแนวมาด้วยการศึกษาจิตวิทยาและการแนะแนวก็คือเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์เพราะผมเองก็เคยสอนในระดับมัธยมศึกษามาโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนาแล้วก็สอนในระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีสาขาจิตวิทยาและการแนะแนวนะครับ ก็คือเราจะได้เอาประโยชน์ไปใช้ตรงนี้ได้ถามว่ามีคนดูถูกดูแคลนว่าอุ้ยเรียนรามจบและจะจบได้ยังไงไม่ใช่ง่ายนะแต่พวกเราทุกคนที่เป็นลูกของพ่อขุนเนี่ย เราเอาชนะใจตนเองได้แล้วก็จบมาด้วยความภาคภูมิใจ ใช่ไหมครับทุกๆคน ก็คือว่า อย่างมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่วิทยาเขตบางเขตวิทยาเขต ของเราเนี่ยที่อยู่ บางกะปิเนี่ยอยู่ตรงเนี่ยวิทยาเขตที่รามคำแหงศูนย์ใหญ่เนี่ยศูนย์กลางเนี่ยก็คือมีแหล่งเขาเรียกว่ามีแหล่งอำนวยความสะดวกมีแหล่งท่องเที่ยวมีแหล่ง อะไรมากมายเนี่ยดึงดูดใจเยอะผมก็ได้ยินมาสมัยก่อนเพราะพี่ชายผมก็เรียนรามคำแหง เราก็เลยได้ยินมาเรียน อันนี้เกริ่นนานนิดนึงว่าตอนแรกผมก็เรียนรามเพราะว่าผมเอ็นไม่ติด แล้วก็พอปีอีกปีหนึ่งผมก็เอ็นติดไปสู่อยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อยู่ทางใต้อยู่ที่ปัตตานีนะครับนิดหนึ่งแล้วก็เขาบอกว่า จบรามเนี่ยไม่ใช่ง่ายเข้าง่ายออกยากจริง แต่ทุกคนสามารถทำได้ถ้าทุกคน ตั้งใจนะครับแล้ววันนี้ที่ผมได้เรียนทางด้านสื่อสารมวลชนมาเนี่ยก็คือทำให้เราได้รู้ว่าการเรียนรู้เนี่ย เป็นยังไงเราให้เรามีความรู้มีความเข้าใจกับผู้คนและก็การติดต่อสื่อสารกับผู้คนได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ออกตัวว่าผมเรียนทางด้านคณะมนุษยศาสตร์สื่อสารมวลชนจริงๆผมจบ เลือกทางด้านวาทนิพนธ์วาทวิทยา นะครับจะเลือกทางด้าน วิทยุโทรทัศน์นี่จะค่อนข้างน้อยมันจะเป็นวิชาที่ให้เรียนฝึกปฏิบัติซึ่งผมไม่มีเวลาไปปฏิบัติมากก็เลยเรียนทางด้านนี้มาจะได้พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่า อาศัยเรามีความตั้งใจแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็สามารถวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารได้เพราะผมชอบเรื่องของการเขียนข่าวชอบเรียนมากเลย นะครับ ต่อไป มหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราเนี่ยให้โอกาสทางการศึกษาของประชาชนทุกชนชั้นมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็บอกแล้วว่าเป็นมหาวิทยาลัยตลาดวิชาแห่งเดียวในประเทศไทย นะครับใครๆก็เรียนได้ใครๆก็จบได้ขอเพียงแต่ให้เรามีความตั้งใจ อย่างตลาดเราไปเราซื้อของเราสนใจ วิชาไหนอย่างที่บอกก็คือเลือกเรียนเลือกสะสมความรู้เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งจะแตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ให้โอกาสก็จริงและค่าเล่าเรียนหน่วยกิตละ25 บาทถูกที่สุดในโลกก็ว่าได้ นะครับเพราะว่าเทอมหนึ่งอ่ะประมาณที่สมัยผมเรียนนะครับก็ประมาณ 2-3 พันบาทแต่ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นมหาวิทยาลัยเปิดก็คือซึ่งหลักเนื้อหาวิชาจะเป็นตำราออกมาเรียนเนี่ยหน่วยกิต1 3หน่วยกิต6หน่วยกิตเนี่ยเขาจะมี1วิชาจะประมาณ6หน่วยกิตก็จะประมาณ 3,000 กว่าบาทเรียน3ตัวก็เกือบหมื่นเหมือนกันก็ของรามจะถูกมากนะครับหน่วยกิตแล้วก็เขาบอกว่าใครๆก็สามารถเรียนได้เรียน MC ก็คือด้านสื่อสารมวลชนเนี่ยคนก็บอกโอ้ยเรียนสื่อสารมวลชนมาแล้วเอาไปทำยังไงจบยังง่ายนู่นนี่นั่นเราก็โดนเยอะแยะมากมายแต่ถามว่า MC เนี่ย Mass Communication มันเป็นการสื่อสารที่เรียนแล้วกว้างสามารถจบออกมาแล้วสามารถทำงานได้หลายอย่างนะครับก็เราจบมาแล้วก็ใครจะดูถูกเราไม่ได้นะครับผลิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราผลิตบัณฑิตสู่สังคมออกมานะครับสมดังปณิธานของมหาวิทยาลัยของเรานะครับ เปลวเทียนให้แสง รามคำแหงให้ทางนะครับเป็นคำพูดเป็นเขาเรียกว่าเป็น คำขวัญที่ ได้รับการประกวดนะครับผมหาข้อมูลมาเขาบอกว่าคนประกวดคนที่ได้รางวัลที่1ก็คือเด็กนางสาวนงลักษณ์อาจผักปังเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ของโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับ รางวัลที่1นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็อายุ50กว่าแล้วครับก็คือหาข้อมูลมาเขาบอกว่า ถูกต้องแล้วก็ตรงกับคอนเซปต์ของมหาวิทยาลัยจริงๆ ถามว่าเปลวเทียนให้แสงคือรามคำแหงให้ทางเนี่ยก็คือเหมือนเปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยให้โอกาสให้แสงสว่างให้ปัญญา ซึ่งให้จุดเมื่อเราจุดเทียนที่มืดก็จะสว่างได้นะครับตรงกับคอนเซปต์มหาวิทยาลัยว่าให้โอกาสทางการศึกษาให้ทุกๆคนยากดีมีจนสามารถเรียนได้ขอเพียงให้เรามีความตั้งใจ เรียนให้จบและก็สามารถทำงานได้เป็นลูกของพ่อขุนที่ ได้รับ ความการยอมรับในสังคมไทยนะครับจบรามคำแหงก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าที่ใดเลยนะครับผมก็จบหลายสถาบันอย่างที่ว่านะครับก็คือในโอกาสนี้นะครับก็คือผมเองก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะครับ ทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนคณะมนุษยศาสตร์สาขาวิชาสื่อสารมวลชนที่ผมจบมาแล้วก็ขอบคุณ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชุติมาผิวเรืองนนท์นะครับที่ ให้โอกาสให้ผมมาเรียนทางเรื่องของ Zoom เนี่ยจะบอกเลยว่า ทางด้านเทคโนโลยี ผมไม่เก่งเลย ถึงแม้ว่าเราเรียนก็เรียนผ่านๆไม่ได้สนใจแต่วันนี้ด้วยความเมตตาของท่านอาจารย์เองก็ ให้ผมลงมาเรียนแล้วก็ท่านขอบคุณท่าน อาจารย์วิทยากรนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัฐสภาเองนะครับจริงๆแล้วก็คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงทุกท่าน เป็นอาจารย์ที่ใจดีและผมก็ยึดเป็นแบบอย่าง ในการที่จะไปสอนถ้าผมทำงานทางด้านการสอนก็จะให้โอกาสนักเรียนทุกๆคนนักศึกษาทุกๆคนนะครับเหมือนที่อาจารย์ให้ผมมา ขอบคุณครับ
เยี่ยมครับปรบมือครับ
ขอบคุณครับ
คุณหนึ่งกดรับคุณแอนนาเข้ามานิดนึงครับคุณแอนนารออยู่หน้าห้องครับพอดีไม่กล้าขัดจังหวะการนำเสนอเข้า participant
โอเคครับ มันไม่เห็นครับอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรครับมันไม่เห็นอยู่แล้วครับมันต้องไม่เห็นอยู่แล้วครับ
โอเค ครับ
เดี๋ยวรอแอนนาเข้ามาให้ได้ครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ต้องแนะนำทุกท่านครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ครับครับแป๊บหนึ่งครับ
แอนนาเข้ามายังครับแอนนาเข้ามาเดี๋ยวเราจะคุยต่อครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับอาจารย์
เยี่ยมมากเลยนะครับ
ผมไม่เห็นมันไม่เห็นหน้าผมก็เลยไม่รู้
ไม่ครับเป็นเรื่องปกติฮะมันต้องไม่เห็นฮะมันต้องไม่เห็นครับ
ยังไงดีครับอาจารย์
ถ้าเห็นนี่เป็นเรื่องแปลกแล้วฮะ
อ๋อ
แอนนาเข้ามายังครับเดี๋ยวรอสัก
ครับรับแล้วครับรับแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวรอแอนนาเป็นคนที่12
โอเค ตื่นเต้นมากเลยอาจารย์
เป็นไงครับเยี่ยมครับตอนนี้แอนนาเข้ามาแล้วนะครับแอนนาเข้ามาแล้วนะครับโอเคนะครับตอนนี้ฟังคอมเมนต์นะครับ
ครับ ครับ
ชื่นชมเป็นอย่างยิ่งสำหรับคุณหนึ่งนะครับ
ครับ
หลายเรื่องเลยนะครับหาตัวจับยากแล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับ ต้องแก้ต่างแทนคุณหนึ่งนิดหน่อยนะครับ
ครับ
คนที่เป็นคน host เนี่ยใน viewpoint ของคนที่ host แล้วแชร์เนี่ยนะครับตรง participant เนี่ย
ครับ
อาจจะไม่เตือนบางคนตั้งค่าเตือนบางคนตั้งไม่เตือนมีปกติเลยปกติไม่เตือน
มัน ครับ ครับ
นี่คือ Zoom นะครับอันนี้บอกทุกท่านนะฮะดังนั้นถ้าเรานัดเวลา
ครับ
บางครั้งเนี่ยบางคนเข้ามาช้าด้วยอินเทอร์เน็ตมันต่อช้าไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มานะฮะเขามาตรงฮะแต่เน็ตมันต่อช้ามันก็เลยรอไปต่อคิวเข้าก็เลยต้องแบบ
ครับ
ไม่มีคนกด admit สักทีคนกด admit เนี่ยจริงๆอย่างที่ว่าถ้าเป็นงานใหญ่ระดับชาติเนี่ยเราจะมี co-host เพิ่มช่วยกดรับใช่ครับกับอีกแบบหนึ่งคือปลดสิทธิ์ล็อกของห้องเนี่ยออกไปเลยนะฮะซึ่งแต่วันนี้ผมยังไม่อยากให้ทำเพื่อให้เนี่ยคุณหนึ่งได้เรียนรู้จากประสบการณ์ว่าอ๋อเวลาที่ฉันเนี่ยโชว์สไลด์อยู่เนี่ยฉันเห็นแค่จอของฉันเนี่ยมันไม่เตือนเลยว่าใครเข้าใครไม่เข้า
มีโคใช่ไหมครับอาจารย์ ครับ อ๋อ ครับ ครับ
นะของผมนี่ผมเหลือบไปดูไลน์ข้างๆก็เห็นว่าคุณแอนนารอเข้าคุณโด่งรอเข้า ก็เรียกคุณหนึ่งแต่ผมจะไม่พยายามขัดจังหวะการนำเสนอเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกเตรียมเรียงลำดับไว้ในสมองอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
นั้นก็ทุกท่านก็อาจจะเจอปัญหานี้พูดเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ไม่ได้มีใครมาช้าแต่บางครั้งอินเทอร์เน็ตรอเวลาเข้าไม่ทันแต่ถ้าเรารอไปเรื่อยๆมันก็จะเกินเวลา40นาทีของการ host ไปใช่ไหมฮะเดี๋ยวชีวิตลำบากอีกนะ
ครับ ครับ
โอเคครับ คอมเมนต์สำหรับคุณหนึ่งมีดังนี้ฮะข้อแรกฮะ <coughs> คุณหนึ่งมีคุณวุฒิการศึกษาที่น่าสนใจมากเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างน่าสนใจทีเดียวนะฮะก็ดูจากคุณวุฒิที่ได้เรียนมาเนี่ยความน่าสนใจอยู่ที่ว่า
ครับ
ไทม์ไลน์ของชีวิต น่าสนใจเพราะคุณหนึ่งต้องมี judgment บางอย่างที่อยากจะสอบให้ได้นะฮะคำถามนะฮะ
ครับ
เกิดปี 2515 หรือ 2514 ครับ
2526ครับอาจารย์
เกิดปี 26
ครับ
2526 ใช่ไหมฮะแต่เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าได้ยินปีเข้าเป็นปี
ครับครับ
33 ไม่แน่ใจ 33 นั้นเป็นปีอะไร
รุ่น รุ่นจบที่รุ่น 33 ครับเพราะว่ารามจะจบรุ่น
อ๋อรุ่น 33 โอเคเนี่ยฟังนะ
<laughs> รับเป็นรุ่นครับ
ครับผมจำผิดทีเดียวถ้าบอกปี 33 นี่รหัสเท่าผมเลยจะได้เป็นอายุเท่ากันเลยนะฮะน่าจะน่ายินดีเจอคนนี้เท่ากันนะ
อ๋อ 37 ครับอาจารย์ 37
คุณ ครับผมคุณหนึ่งนะมีจุดเด่นน่าสนใจเดี๋ยวผมจะพูดได้ยาวเลยบอกคุณหนึ่งว่าหนึ่ง
ครับ ครับ
ลีลาและน้ำเสียงของคุณหนึ่งเด็ดมากมาทางวาทวิทยานี่ใช่
ครับ
ข้อที่2วาทวิทยาหลายคนมักเข้าใจผิดว่าเป็นการสื่อสารด้วย speech communication คือพูดด้วยวาทะคือปากเท่านั้น
ครับ
ในความจริงไม่จริง
ไม่ใช่
เป็นทั้งการสื่อสารด้วยข้อความภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนำไปสู่
อืม
เป้าหมายของการสื่อสาร
ครับ
ดังนั้นวาทวิทยาในความเป็นจริงเป็นศาสตร์ที่ใหญ่มากคนทั่วไปฟังแล้วเข้าใจผิดหมดว่าวาทะเนี่ยสงสัยเป็นพวกพูดเก่งละมั้งไม่จริงนะฮะอันนี้คนทั่วไปไม่รู้อีกนะไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ
พูดใช่
ต่อไปนะฮะคุณหนึ่งมีสิ่งที่น่าสนใจมากคือลีลาและน้ำเสียง
ครับ
ความเป็นธรรมชาติเมื่อเล่าเรื่องตัวเองมีลีลาและน้ำเสียงที่สูงต่ำน่าสนใจขอให้รักษาตรงนี้ไว้นะฮะลดความตื่นเต้นลงหายใจเข้าลึกๆนะฮะผมแนะนำนะ
ครับ อืม
สิ่งซีเรียสที่สุดในชีวิตเลยนะหายใจเข้าแล้วต้องหายใจออกนะครับ ถ้าไม่หายใจออกตายนะฮะผมบอกเลยนะหายใจเข้าแล้วต้องหายใจออกนะแค่นั้นพอนะตราบใดก็ตามที่มีชีวิตอยู่นะครับพัฒนาได้
<laughs> ใช่ ใช่ เข้าออก ครับ
คุณหนึ่งเก่งมากเรื่องนี้ชื่นชมนะฮะ
ครับ
ข้อที่2 นะคุณหนึ่งเป็นคนค้นคว้า
ขอบคุณครับอาจารย์ ครับ
สามารถไปหาข้อมูลมาได้ว่าใครเป็นคนแต่ง หรือมีการประกวดเปลวเทียนให้แสง Ramkhamheang ให้ทางนี้มาปัจจุบันอายุเท่าไหร่หรือถ้าท่านจากไปแล้วก็จะได้พูดถึงท่านในทางที่ดีขึ้นเป็นคนที่ใฝ่รู้ค้นคว้าด้วยตนเองน่าสนใจมากใครจะใช้มุกนี้ต่อจากคุณหนึ่งไม่ได้และเสียใจด้วยนะฮะมีคน
ครับ <laughs>
ทับไปแล้วนะมุกของคนแต่งนี่ต้องใช้ไปก่อนใช้ไปเลยนะครับ
ครับ
ต่อไปนะเรื่องของความเป็นธรรมชาตินี่เก่งมากนะฮะเรื่องของการอุปมาอุปไมยดีมากนะคุณหนึ่งย้ำหลายครั้งนะฮะเรื่องอัตลักษณ์
ครับ
จริงๆมีคำว่าอุปมานอนุมานอุปมาอุปไมยสี่คำนี้ไม่เหมือนกันเลย
ครับ
ยาวอีกพูดเยอะนะใหญ่ไปย่อยย่อยไปใหญ่
ครับ ครับ ไปใหญ่
อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าคุณหนึ่งเนี่ยพูดคำว่าลูกพ่อขุนเนี่ยบ่อยมากนะคำว่าลูกพ่อขุนเนี่ยเป็นคำที่พูดถึง unity union ของเราเฮ้ยเรารามคำแหงนะฮะถ้า
ใช่ครับ ครับ
MC ก็จะมีลักษณะพิเศษนะฮะ คุณหนึ่งจบการศึกษา ปริญญาโทนะฮะจิตแนะแนวจากลูกนนทรีเหมือนผม เรียนตึกสีม่วงเหมือนผมเลย
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
นะท่านอยู่ชั้น3ผมอยู่ชั้น2ผมก็ไม่อยากจะบอกว่าผมเดินขึ้นไปบ่อยนะฮะห้องนั้นก็เร้าใจอาจารย์ก็อยู่ริมๆเชื่อไหมฮะว่าไอ้ตึกใหม่ก่อสร้างตรงข้างหน้านั้นนะมันยังสร้างไม่เสร็จเลยฮะจนวันนี้นะ
<laughs> ใช่ครับ ครับ ครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงดีไอ้ตรงหน้าตึกม่วงเราเนี่ยนะครับ
ใช่ยังไม่เสร็จ
วัน คุณลักษณะที่เด่นของคุณหนึ่งอีกคือจบจิตแนะแนวป.ตรีมาจาก ทางสงขลาใช่ไหมฮะทางเรียนทางสงขลา
ใช่ครับ
นะฮะ สิ่งที่น่าสนใจคือเรียนรามไป1ปีไปเรียนมหาวิทยาลัยที่เอนทรานได้แต่ยังคงไม่ทิ้งรามคำแหงนี่ แล้วเรียนจบปริญญาคู่ยังไม่พอไปเรียนปริญญาอื่นหลายใบ
ครับ
สิ่งนี้นะอาจารย์อันนะในทางที่เราเรียนปัจจุบันเราเรียกสหสาขาวิชา multidisciplinary แต่เกิดจากการเรียนหลายศาสตร์ ไม่ใช่หลักสูตรเดียวเรียนหลายศาสตร์อันนี้ก็ต้องพูดเยอะ ถ้าเราจะหาคนที่มีคุณลักษณะที่ดีเด่นแบบนี้ได้ยากฮะคือคนใฝ่รู้ด้วยตนเองอันนี้ชื่นชม
ครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งใฝ่รู้อันนี้ดีเพราะอนาคต
ครับ
การเรียนในระบบมหาวิทยาลัยอาจไม่ใช่คำตอบของทุกคน นะฮะอนาคตการศึกษาด้วยตนเองวันหน้าคุณหนึ่งศึกษาจากไทยมุกก็เข้าไปเรียนมุกนะฮะศึกษาจากจุฬามุกก็ได้
ครับ
certificate ในเรื่องต่างๆเพิ่มเติมขึ้นจะดีมากนะครับ
ครับ
เรื่องอื่นๆไม่รู้จะชื่นชมไงละเก่งมากทีเดียวเรื่องไหลลื่นนะฮะไม่ต้องประมาทฮะความเป็นตนเองดีมากอยู่แล้วสไลด์ใช้สี สวยงามนะฮะมีโลโก้ท่านพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยแยกโดดเด่นออกมานะฮะมีสีสันสวยงามไปหาภาพเก่าของตัวเองมาซึ่งสะท้อนความเก่าเนี่ยนี่เป็นจุดเด่น
ครับ <chuckles>
นะภาพปัจจุบันไม่เด็ดเท่าภาพเก่าวันนี้เรามีสไตล์ภาพเก่าสังเกตนะฮะมีแถบเสื้อคลุยสีอะไรนี่ทำแถบสีบนเป็นสีเดียวกันด้วยนะฮะ อันนี้ก็คล้ายคลึงกับที่คุณโด่งเลือกใช้สีน้ำเงินเหลืองเหมือนกันกับ identity ของภาพรวมของธงใช่ไหมฮะอันนี้ตั้งใจมาด้วยมีสีเหลืองทองมีแม้กระทั่งคลิปสีเดียวกันอันนี้ตั้งใจมาก็ชื่นชมตรงนี้อย่างแรงนะฮะแต่จะดีมากขึ้นนะฮะแนะนำคุณหนึ่งนะฮะไหนๆเราก็มีธีมมาทางสีน้ำตาลแดงเหลืองนะฮะคุณหนึ่งน่าจะเลือกฉาก
ครับ อาใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
virtual background ที่ตัวเองนำเสนอเนี่ยไม่ได้ออกนอกโลกไปน่าจะเลือกฉากที่เป็นสีเดียวกันด้วยการนำเสนอจะไปในธีมเดียวกันเหมือนกับที่ผมเลือกฉากสีเขียวของคณะนี้มาก็จะไปในทางเดียวกันคนก็จะไม่โดดด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ข้อเด่นของคุณหนึ่งอีกเรื่องนึงคือถ้าย้อนวิดีโอกลับไปดูนะฮะคุณหนึ่งก็จะมีจุดหนึ่งซึ่งคงต้องขออนุญาตแนะนำจริงๆเป็นการให้ข้อคอมเมนต์นะฮะว่า
ครับ
ไอตัว full screen ของ PowerPoint กับ Slide Show เนี่ยมันคล้ายกันมาก คุณหนึ่งกดผิดอยู่ครั้งหนึ่งกลับไปดูได้เลยคุณหนึ่งกดทางด้านขวาไอตัวที่มันเป็นตัว full screen แล้วมันไม่โชว์สไลด์
ครับ
ในวินาทีที่คุณหนึ่งกดปุ๊บ
ใช่
อ้าวเฮ้ยดูหน้าเลยครับอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่ามันควรจะเด้งปึ๋งขึ้นเป็นสไลด์โชว์อ้าวมันไม่ใช่ตรงนั้นจิตมันจะตกวึบลงมาหน่อยนึงฮะ
ใช่ ครับ
รู้ทันจิตตัวเองครับวึบเฮ้ย ทำไมเงี้ยอะไรเงี้ยค่อยกลับไปสไลด์โชว์ดังนั้นแนะนำฮะคนใช้สไลด์ PowerPoint บ่อยๆอย่างผมกับอาจารย์อันเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วเรารู้สไลด์โชว์ยังไง แต่คนทั่วไปที่ไม่ได้คุ้นกับ PowerPoint อ่ะก็จะหาปุ่มสไลด์โชว์ไม่เจอเชื่อไหมฮะเป็นเรื่องปกติฮะนี่ผมอยากจะร้องเรียนไปยัง
อืม ใช่ครับ
Microsoft ประเทศไทยว่าเอาไอ้สไลด์โชว์ไปอยู่ล่างๆเล็กๆอย่างนั้นนะทำทำไม
อืม <chuckles>
ไม่ทำเป็นปุ่มข้างบนว่าสไลด์โชว์ตบนซ้ายสุดแล้วก็จิ้มมันเข้าไปว่า
ใช่ ใช่
มันต้องเจอไอ้ปุ่มเนี้ยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเขาก็ให้ความสำคัญกับการสร้างมากกว่าการโชว์เนาะแล้วเขาก็บอกว่าทุกคนเขาก็รู้นี่ผมจะบอกว่าไม่จริงผมพูดเหมือนเดิม
ครับ อืม อืม
Common Sense ไม่มีจริง ไอ้สไลด์โชว์ของ PowerPoint ที่เป็นจุดบอดมากมันไปวางข้างล่าง
ไปอยู่ติ่งอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไม่รู้ทำเป็นเพื่ออะไรนะนี่เป็นประสาทปัญหานะฮะก็ฝากไว้ว่าถ้าคุณหนึ่งจิ้มถูกช่องนี้ต่อไปนี้คุณหนึ่งจะไม่พลาดละ
<chuckles> ครับ ใช่ครับ
เราก็จะสไลด์โชว์ได้แม่นข้อดีครับ คุณหนึ่งสไลด์โชว์ขึ้นก่อนแล้วเริ่มพูดว่าสวัสดีครับ อันนี้ดีมากเลยนะฮะถ้าเกิดเราเป็นอาจารย์สอนทั่วไปแล้วก็สวัสดีครับพูดไปเลยไม่สนใจแล้วเราค่อยมาไล่สไลด์โชว์ทีหลังอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะก็จะมีหลายวิธีนะครับนั้นบางทีเนี่ยการสอนผ่าน Zoom เนี่ยมันก็จะมีขลุกขลักในเรื่องของการรอโชว์บ้างนะก็ต้องคลิกสไลด์โชว์ให้ไวนะส่วนนี้จะทำให้คุณหนึ่งดีขึ้นอีกนะ
ครับ อืม ครับ
เรื่องอื่นๆจริงๆแล้วคงไม่มีอะไรนะแหล่งข้อมูลดีฮะค้นคว้าด้วยตนเองเยี่ยมฮะวุฒิการศึกษาเจ๋งมากฮะเรียนจิตแนะแนวจบตรีโทนะฮะในความเป็นจริงประกอบอาชีพอิสระเรียนถามว่าทำอาชีพอะไรอยู่ฮะตอนนี้
ครับ ก็
ได้ไปใช้บริการ
ครับ จริงอิสระผมทำแล้วก็ผมช่วยที่บ้านทำงานอยู่ครับอาจารย์
ครับมีงานที่บ้านด้วยและจริงๆเป็นอาจารย์พิเศษของราชภัฏเพชรบุรีนี่ไม่ธรรมดานะเรื่องจิตแนะแนวหาคนสอนยากอยู่นะฮะจริงๆต้องเรียนกลุ่มพวกเจนไซโคมาแล้วก็
ขายของครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
คุณวุฒิมาทางเดียวกับภรรยาผมเลยนะเพียงแต่ภรรยาผมจบปริญญาเอก ที่มสว
เดี๋ยวผมรอเรียนอยู่ครับอาจารย์ <chuckles>
ครับขอให้ไปลงทะเบียนเรียนเลยนะคือในเวลานี้คงแนะนำนะฮะว่าอยากจะไปจิตวิทยาเนี่ยก็มีสถาบันวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัย
ครับ มสว
มสวนะฮะก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้แต่ว่าการเรียนปริญญาเอกก็เป็นเรื่องที่ต้องรีบเรียนนะฮะอย่าช้า
ครับ เดี๋ยวแก่แล้วอาจารย์ใช่ <chuckles>
ครับ อย่าเพิ่งแก่ฮะแต่ตอนนี้ผมจะบอกว่าผมเริ่มเรียนปริญญาเอกตอนอายุ43นะฮะผมจะบอกว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนฮะแต่เรียนตอนแก่มันเหนื่อยฮะ
ครับ ใช่
ดูมุมละเรียนตอนแก่มันเหนื่อย
ใช่ ครับ
มันเหนื่อยมากเลยนะฮะคือมันเหนื่อยแบบ ไอ้น้องๆที่เขาอายุน้อยๆฮะเขาก็อ่านเท็กซ์
ใช่
เยอะกว่าเราอดทนกว่าเราไอ้เราก็แบบโอ้สารพัดอย่างนู่นนั่นนี่แล้วผมทำงานประจำด้วยนะฮะไม่ได้ลาเรียนนะดังนั้นก็หนักมากครับนั้นแนะนำคุณหนึ่งจากใจนะฮะในบรรดาคนที่อยู่ทั้งหมดนี้นะฮะ
ครับ อืม ครับ
เมื่อเช้าแนะนำไปคนหนึ่งแล้วนะแนะนำคุณหนึ่งอีกคนว่ารีบเรียนป.เอกฮะและถามผมนะฮะ
ครับ ครับ
ไปจิตแนะแนวฮะ
ครับ
โอเคนะครับไปจิตแนะแนวนะฮะแต่จิตแนะแนวป.เอกต้องไปศึกษานะมีหรือเปล่าของป.เอก
มสวครับอาจารย์ มีครับมีมสว
นะฮะมีนะ ศึกษาศาสตร์นะฮะแต่ถ้าเกิดสถาบันพฤติกรรมวิจัยพฤติกรรมศาสตร์จะเป็นจิตอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
จิตวิทยาประยุกต์
พฤติกรรมประยุกต์
จิตวิทยาประยุกต์แขนงการให้คำปรึกษานะคนข้างๆบอกนะฮะเขาจบปริญญาเอกมานั่งอยู่เงี้ยฮะสาขาที่คุณเรียนเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ อืมครับอาจารย์
จิตวิทยาไม่มีวันตายพูดนาทีสุดท้าย จิตวิทยาไม่เคยตายเราสอนจิตวิทยาหมดแต่เราไม่รู้ว่าเราใช้ศาสตร์จิตวิทยาไอ้ทฤษฎีพาฟลอฟสั่นกระดิ่งน้ำลายไหลเนี่ยเรียนกันมาทุกคน
ครับ ใช่ <chuckles>
นะฮะนึกออกนะฮะพาฟลอฟฟลอยเนี่ยเรียนกันมาหมด
ใช่ สกินเนอร์ฟรอย
สกินเนอร์นะฮะ BF Skinner เนี่ยเรียนหมดพอมาเรียนศึกษาศาสตร์ใช้หมดฮะโดนหมดชีวิตนะพฤติกรรมนิยมการให้รางวัลเสริมแรง SR Theory
ครับ อืม ใช่ครับ เสริม แรงใช่
โดนหมดนะฮะแต่ผมเรียนนิเทศไม่เคยเรียน พอผมมาเรียนเทคโนผมเรียน
นิเทศมีนะ <chuckles> ใช่เพราะศึกษาศาสตร์ใช่ครับ
น่าสนใจนะฮะ ใช่ฮะตอนผมเรียนนิเทศผมไม่เคยเรียนผมมาเรียนเทคโนเนี่ยเพราะตอนเรียนนิเทศป.ตรีผมเรียน
อืมศึกษาศาสตร์
Gen Psycho คือ General Psycho จิตวิทยาทั่วไป
อ๋อ
มันก็พื้นมากฮะเป็นความจำพื้นๆนะฮะใช้อะไรไม่ได้ตอนนี้คนข้างๆผมบอกผมเลยว่าในสมองนี่คิดยังไงหลักการอันนี้เป็นยังไงนะจิตวิทยาการปรึกษาลึกซึ้งเป็นศาสตร์มหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่เรียนทุกๆท่านนะฮะ
ใช่ครับ พื้นฐาน อืม ใช่
จิตวิทยาเขามีหลักการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ content ของเขาแน่น แน่นจริงๆนิเทศของเรา content มนุษยศาสตร์ของเรานะ content ของเราบางกว่าเขาเยอะ
ซอฟไซ ใช่ซอฟไซ
นะบางฮะเป็น
ซอฟ
soft sci แต่เราไปสนับสนุนให้จิตวิทยาเขาโดดเด่นเพราะการสื่อสารเป็นเครื่องมือสำคัญของนักจิตวิทยา
ใช่ ใช่
โอเคนะครับดังนั้นสรุปสุดท้ายคงไม่เปลืองเวลาทุกท่านแล้วนะครับเราพบนักจิตวิทยาแนะแนวน่าสนใจเข้ามาแล้วก็มีข้อมูลแต่เพียงว่าเป็นศิลปศาสตร์บัณฑิตของสื่อสารมวลชนของเราแล้วก็จบจิตวิทยาศึกษาการศึกษาและแนะแนวจากเกษตรศาสตร์เท่านั้นนะครับนอกนั้นอย่างอื่นนะครับคุณหนึ่งดีมากอยู่แล้วก็ขอให้แอบฟังเพื่อนๆคน
ใช่ครับ ครับ ไกล 40 แล้วครับอาจารย์
นะครับอะไรนะครับ
ไกล40แล้วครับอาจารย์
ได้แล้วครับมันขึ้นโชว์ครับถูกต้องครับผมไม่ต้องกังวลใจนะขอให้ตั้งใจต่อไปนะครับและ
ใช่ ครับ
อนาคตนะ Zoom นะจะเป็นเรื่องที่จะทำให้ท่านทั้งหลายพัฒนาตัวเองต่อไปในเรื่องของการทำอะไรออนไลน์
ใช่ครับ
วันหน้าคุณหนึ่งอาจจะประกอบอาชีพอิสระทางออนไลน์ได้ด้วย
ใช่
และการให้คำปรึกษาแนะแนวนะฮะอนาคตถ้าไปอยู่โรงเรียนออนไลน์วันนี้สำคัญมาก
ครับ อืม
มี tools อะไรที่ใช้ออนไลน์นะฮะและการนอกจากการทำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์บริการสนเทศอื่นๆพวกนี้
ครับ ใช่หมดครับ
ใช้หมดเลยนะฮะโอเคนะฮะที่รู้มานี่ก็ทำมาหากินกับภรรยาบ่อยนะฮะไปเรียนศาสตร์ของเขานะฮะผมต้องบอกตามนี้นะครับ
ใช่ <chuckles> ครับ
โอเคครับคุณหนึ่งเยี่ยมมากน้องเจี๊ยบบอกว่าเข้าห้องไม่ได้คนต่อไปต้องเป็นคนเริ่มแล้วนะฮะขณะนี้คุณหนึ่งกดสไลด์แชร์ลงก่อนนะฮะ
ครับ ขอบคุณครับ โอเค ครับ
เมื่อคุณหนึ่งกดสไลด์แชร์ลงนะฮะเราจะเห็นว่าเหลือกี่คนนะฮะ โอเคนะครับขณะนี้นะฮะถ้าเราเก็บท่านอาจารย์อภิญญพัฒน์ไว้สุดท้ายน้องพนศักดิ์พูดแล้วมีคำถามทันทีเลยนะฮะคุณโด่งได้พูดไปแล้วนะฮะขณะนี้ถามสั้นๆง่ายๆนะฮะ
อืม
คุณพรพรหมกับน้อง Abusive HR ใครจะพูดก่อน คุณพี่จะเสียสละหรือจะให้คุณน้องสาวพูดก่อน
เดี๋ยวผมเสียสละก็ได้ครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ คุณพรพรหมพร้อมโพสต์เลยฮะ แล้วเตรียมรับน้องเจี๊ยบเข้าด้วยนะทุกคนออกจากห้องนี้
ครับเดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ ขออนุญาตพักเข้าห้องน้ำเช่นเดียวกันนะ เรากลับมาพบกันในเวลาสักประมาณ 13:30 น.ดีไหมฮะ สัก 7 นาทีนะครับฉี่แป๊บนึงนะ
ดีครับ
ทานน้ำไปเยอะฮะ
ครับ
โอเคนะเดี๋ยวจะบอกคุณเจี๊ยบด้วยครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณหนึ่งเยี่ยมมากครับ
ครับ
ปรบมือให้คุณหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับ
แจมครับ รีบครับ
ลีฟ